ไขความลับหญิงรักหญิงหรือวลีที่ว่าเล่นเพื่อนมีจริงหรือไม่ในสมัยอยุธยา ก่อนที่ทุกคนจะไปฟังเรื่องราวสนุกๆฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ กลายเป็นประเด็นถกเถียงในโลกโซเชียลอย่างแพร่หลายเลยล่ะค่ะหลังจากที่ละครเรื่องแม่หยัวได้นำเสนอภาพของหญิงรักหญิงในสมัยอยุธยา ซึ่งก็มีชาวเน็ตหลายคนนะคะออกมาโต้เถียงแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยหญิงรักหญิงมีจริงหรือไม่ในสมัยก่อน และนอกจากนั้นค่ะยังมีละครเรื่องใหม่ค่ะอย่างเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์จากทางช่อง PPTV ก็ได้นำเรื่องราวของหญิงรักหญิงมาตีแผ่เช่นเดียวกัน สำหรับมุมมองของชาวเน็ตหรือว่าชาวโซเชียลเนี่ยเขาก็มองกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนก็มี LGBTQ เหมือนกัน หรือบ้างเนี่ยก็บอกว่าเพิ่งจะมามีในสมัยนี้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าหญิงรักหญิงมีจริงหรือไม่ในสมัยอยุธยา ทุกคนรู้กันไหมคะว่าจากที่เราไปหาข้อมูลมาเนี่ยก็ได้พบว่าจริงๆแล้ว LGBTQ หญิงรักหญิงชายรักชาย หรือว่าเหล่าคนรักร่วมเพศค่ะต่างก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณราวๆ200 ปีแล้ว ซึ่งใครที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นหญิงรักหญิงในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่าเล่นเพื่อนนั่นเองค่ะคำว่าเล่นเพื่อนค่ะเป็นคำเก่านะคะโดยพจนานุกรมเนี่ยได้มีการอธิบายความหมายของคำนี้ว่าคบเพื่อนหญิงด้วยกันต่างชู้รัก หรือถ้าจะเปรียบเทียบกับภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือคำว่าเลสเบี้ยนอย่างที่ทุกคนรู้กันนั่นเอง และใครที่เป็นพวกเล่นเพื่อนนะคะก็จะถูกชาวบ้านซุบซิบนินทาแล้วก็ถูกตราหน้าว่าเล่นชู้และแน่นอนค่ะว่าการรักร่วมเพศในสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ได้เปิดกว้างนักแถมยังมีการโดนด่าทอด้วยนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการเอาเรื่องราวของการเล่นเพื่อนมาแต่งเป็นกลอนกันเลยทีเดียว ซึ่งในอดีตนะคะก็ได้มีบทกลอนเพลงยาวบทหนึ่งค่ะชื่อว่าหม่อมเป็ดสวรรค์นั่นเองโดยบทกลอนนี้นะคะแต่งโดยคุณสุวรรณราชนิกูลบางช้างนักกลอนผู้แต่งวรรณคดีชื่อดังอย่างเรื่องพระมเหเทไถที่หลายๆคนเนี่ยคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะซึ่งเรื่องราวในครั้งนี้นะคะก็ได้มีการถูกบันทึกลงสมุดข่อยไว้เลยค่ะและผู้ค้นพบต้นฉบับนะคะก็คือนายธนิตอยู่โพอธิบดีกรมศิลปากรในปีพ.ศ. 2507 นั่นเองค่ะซึ่งเขาก็ว่ากันว่านะคะบทกลอนที่มีชื่อว่าหม่อมเป็ดสวรรค์เนี่ยเป็นเรื่องราวที่แต่งมาจากเรื่องจริงแล้วตัวละครในบทกลอนเนี่ยก็มีชีวิตอยู่จริงๆในอดีตแต่อย่างที่บอกค่ะว่าการแต่งกลอนหม่อมเป็ดสวรรค์เนี่ยไม่ได้แต่งขึ้นมาเพื่อยกย่องความรักหรือความกล้าของสาวๆเหล่านั้นที่ออกมาเล่นเพื่อน แต่เป็นการล้อเลียนความสัมพันธ์ของหม่อมสุดแล้วก็หม่อมขำซึ่งทั้งสองท่านค่ะเป็นนางนายในพระราชวังสมัยพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 3 และในปัจจุบันค่ะบทกลอนเพลงยาวเพลงนี้ทางช่อง PPTV ก็ได้หยิบยกขึ้นมาทำเป็นละครอย่างที่กล่าวไปในข้างต้น ทีนี้เรามารู้จักหม่อมสุดกับหม่อมขำกันค่ะ แต่เดิมแล้วนะคะ ทั้งสองคนนะคะมียศเป็นหม่อมห้าม ซึ่งคำว่าหม่อมห้ามเนี่ยใช้เรียกหญิงที่เป็นภรรยาของเจ้านายหรือขุนนาง ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ยิ่งถ้าเป็นผู้ที่พระเจ้าแผ่นดินแต่งตั้งให้หรือทรงยกย่องว่าเป็นสะใภ้หลวงเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่าหม่อมห้ามนั่นเองโดยหม่อมสุดนะคะเขาก็มีอีกชื่อหนึ่งค่ะโดยชื่อว่าคุณโม่งและหม่อมสุดเนี่ยก็เป็นภริยาในกรมพระราชวังบวรมหาศักดิ์พลเสพและหลังจากที่กรมพระราชวังบวรสวรรคตนะคะก็ได้เข้ารับราชการในพระราชวังบวรสถานมงคลหรือที่เรียกกันว่าวังหน้าค่ะโดยประจำอยู่ตำหนักกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพเนื่องจากเป็นผู้ที่รู้หนังสือดีส่วนทางด้านหม่อมเป็ดหรือว่าหม่อมขำนะคะเดิมทีเนี่ยก็เป็นหม่อมห้ามในกรมพระราชวังบวรมหาศักดิ์พลเสพเหมือนกันแต่ว่าต่อมาค่ะหม่อมขำนะคะก็ได้ตามหม่อมสุดมาอยู่ในตำหนักกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพด้วยกันแล้วหม่อมทั้งสองคนนี้นะคะก็ได้แอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเป็นพิเศษจนทำให้เรื่องราวความรักของเขาทั้งคู่กลายเป็นเรื่องอื้อฉาวในพระราชสำนักทีนี้ลักษณะนิสัยของทั้งคู่ก็แตกต่างกันอย่างลงตัวค่ะซึ่งหม่อมขำหรือว่าหม่อมเป็ดเนี่ยก็จะมีกริยาท่าทางเป็นผู้หญิงนะคะส่วนหม่อมสุดหรือว่าหม่อมขำค่ะจะมีความกากั่นเหมือนผู้ชายโดยคุณสุวรรณนะคะก็ได้มีการบรรยายลักษณะของหม่อมสุดหรือคุณโม่งเอาไว้ว่าชื่อคุณโม่งโด่งดังฝีปากดีจะพาทีกาลางสนามไม่ขรามใครพูดเล่นเฮฮาร่าเริงแรงถึงนายแฟงนายคงครูไม่สู้ได้นอกจากนี้ค่ะทางคุณสุวรรณผู้แต่งบทกลอนหม่อมเป็ดสวรรค์ก็ได้มีการบรรยายบทรักของทั้งคู่ไว้ว่าครั้นพระองค์ทรงพลิกพระกายกลับหมายว่าพระบรรทมหลับสนิทนิ่งก็สมจิตคิดไว้ใจประวิงก็คลานชิงกันขยับดับเทียนชัยเข้าชุลมุนวุ่นวายอยู่ปลายพระบาทก็คิดคาดเอาว่าคนหาเห็นไม่จึงกระทำเอาแต่อำเภอใจด้วยแสงไฟมืดมิดไม่มีโพรงกระซุบกระซิบซุ่มกายอยู่ปลายพระบาทหลุดอุจจาทำอาจโถมเอาเพลาะหอมกล่อมหุ้มกันคุมโปงจึงตัดเรียกว่าคุณโม่งแต่นั้นมาซึ่งบทกลอนที่คุณสุวรรณแต่งนะคะก็แปลออกมาได้น่าจักจี้แล้วก็ชวนจิ้นมากๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าบทกลอนเมื่อสักครู่นี้นะคะแปลว่าครั้งหนึ่งเนี่ยหม่อมสุดและหม่อมขำค่ะได้มีการพอดรักกันต่อหน้าผู้เป็นนายแล้วด้วยตัวหม่อมสุดเนี่ยนึกว่ากรมหมื่นอัปสรสุดาเทพผู้เป็นนายบรรทมหลับไปแล้วจึงดับเทียนเอาผ้าคลุมโปงแล้วก็กอดจูบหม่อมขำที่นอนอยู่ปลายพระบาทและนั่นก็เป็นเหตุที่ว่าทำไมกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพประทานฉายาให้กับหม่อมสุดว่าคุณโม่งนั่นเองส่วนหม่อมขำเนี่ยเนื่องมาจากว่าเดินเหินโยกย้ายสายกิริยาเหมือนเป็ดค่ะกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพก็เลยตั้งฉายาว่าหม่อมเป็ดนั่นเอง ถ้าพูดกันให้เข้าใจง่ายๆเลยก็ต้องบอกว่ากรมหมื่นอัปสรสุดาเทพก็ถือว่าเป็นพยานรักของทั้งคู่เลยนะคะเนี่ยซึ่งถ้าหากอธิบายเป็นภาษาชาวบ้านแบบให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆเนี่ยมันก็เหมือนว่ากรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนะคะรู้เรื่องราวของการเล่นเพื่อนของทั้งสองคนมาโดยตลอดเพราะว่าหลังจากที่ท่านทราบเรื่องเนี่ยท่านก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองนะคะแถมยังชุบเลี้ยงอย่างดีเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นที่โปรดปรานอีกด้วยและถึงแม้ในอดีตนะคะการเล่นเพื่อนจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องตามครรลองของราชสำนักแต่ก็ได้รับการผ่อนปลนและมองข้ามเนื่องจากไม่ได้เป็นความผิดร้ายแรงค่ะและถึงแม้เรื่องราวของหญิงรักหญิงเนี่ยจะไม่ใช่ความผิดร้ายแรงอะไรแต่ก็ไม่วายถูกชาวบ้านเอาไปซุบซิบนินทาอยู่ดีนั่นแหละค่ะเพราะขนาดความรักในสมัยก่อนนะคะชายหญิงจะรักกันแต่ว่าไม่ได้ตกแต่งตามประเพณีเนี่ยก็ยังเอาถูกไปพูดเลยว่าไม่เหมาะสมเหมือนที่เราเห็นกันในละครนั่นแหละค่ะแล้วยิ่งถ้าเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายจะไปรอดที่ปากชาวบ้านได้ยังไงถูกไหมคะซึ่งนั่นก็ยังไม่มีการ confirm นะคะว่าหญิงรักหญิงเนี่ยมีมาจริงตั้งแต่สมัยอยุธยาหรือว่า200กว่าปีก่อนหรือไม่แต่มันมีบางมุมค่ะที่หลายคนก็ออกมาบอกว่ามันมีเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะตามธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยไม่ได้ต้องการให้มนุษย์สูญพันธุ์ร่างกายอารมณ์สมองจึงมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งแวดล้อมรอบข้างทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดความรู้สึกต่างๆไม่ว่าจะเป็นอารมณ์รักอารมณ์ทางเพศจากสิ่งเร้าภายนอกซึ่งอย่างที่ทุกคนก็รู้กันดีว่าหญิงนางในส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่ผู้หญิงด้วยกันเท่านั้นจึงอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกก็ได้ค่ะที่หญิงสาวในสมัยก่อนเนี่ยจะมีข่าวซุบซิบว่ารักหญิงในวังด้วยกันแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะในปีนี้ 2567 กฎหมายสมรสเท่าเทียมก็ได้ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวนี้เนี่ยก็คงต้องไปวิเคราะห์กันต่อเองแล้วล่ะค่ะว่าเรื่องราวของหม่อมสุดกับหม่อมขำที่ถูกนำมาตีแผ่เป็นบทกลอนเพลงยาวเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์เป็นเรื่องราวที่มีอยู่จริงในอดีตหรือไม่ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ